วนมานี่วนมานี่
โอ้
มันซ่ากับชาวบ้านชาวช่องเข้าไปทั่วนะอีตัวนี้นะมันไม่ใช่กลัวใครนะ
โอ้มันไล่มาตั้งไงนะ
มันไล่กัดเขาอ่ะ นี่มันเพิ่งมีโจทย์ไป
มามามา
ไม่
กัดคุณยายอาม่าข้างบ้าน
ที่ผมเอามาถ้าใครตีผมอย่างนี้นะมันกัด
มามามา
ไม่ได้
เลย
วนวนนี่มา
เอ๊ะ
เร็ว
วน ไม่สนแล้วแล้ว นี่นะคะเราก็เจอหมาแล้วนะคะพี่ใจดีพี่ใจดีชื่ออะไรนะคะ
คุณวาริน
พี่วาลินนะคะขอบคุณนะคะ ตรงนี้ก็เป็นซอย นบตาแก้วนะคะอีกนิดนึงก็เป็นออฟฟิศของเราที่เราทำงานอยู่นะคะผ่านไปผ่านมาหลายทีแล้วนะคะไม่เจอนะคะนี่ขนาดเราอยู่ถึงถลางนะคะเนี่ย เจอแล้วค่ะนางตัวดีค่ะต้องมีคนอุ้มมาแน่นอนปล่อยถ้าไม่โชคดีที่พี่เขาเจอนะคะถ้าไม่มีพี่เขานะคะเราแย่แน่เลยค่ะไม่มีก็เป็นโรค PTSD นะคะเพราะว่าต้องใช้หมาบำบัดในการรักษานะคะนี่ก็โชคดีมากๆเลยค่ะ <laughs> หลานสาวสุดที่รักของแม่มี่นะคะทั้งป่วนทั้งไอ้นี่เลยนะคะ ที่บ้านพากันหงอยกันทั้งบ้านเลยค่ะนี่ค่ะ
เข้าโรงพยาบาลกันไปแถบ 3 วันแรก
เนี่ยน้องเนี่ยช่วย น้องบอกว่าลงโพสต์
อ๋อ
บอกว่าลงไปเลยว่าให้เจ้าของ
3 วันแรกเข้าโรงพยาบาลกันเป็นแถบๆเครียดมาหา มา
พี่ชื่ออะไรคะ
ค่ะพี่แป๊ดค่ะ
พี่แป๊ดนะคะขอบคุณพี่แป๊ดด้วยนะคะพี่แป๊ดเป็นคนโพสต์ว่าเจอหมานะคะ อันนี้พี่
ที่ดิน
ลินนะคะพี่ลินเป็นคนเลี้ยงนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ทั้งสองนะคะ อาหารหมาอย่างดีเลยนะคะเพชรดีกรีให้น้องด้วยนะคะ ต้องขอบคุณมากๆค่ะ
เล็บฮะ
ปองปอง ปองปอง วันนี้อย่าพากันโซนนะและอย่าพาไปขี้กันในกอผักบุ้งแม่อีกนะในสวนผักบุ้งแม่อีกนะ
นี่ต่อ นี่ต่อ ป้าล่ะ ป้าไหวไหม
มาแล้วอย่าไปขี้ในสวนผักบุ้งอีกนะ ห้ามพากันไปเลยนะเนี่ยไอปอนตั้งแต่สีวุ่นไปไอปอนก็ไปขี้ สีวุ่นก็ขี้ วันนี้ห้ามเข้าสวนนะเว้ย ห้ามเข้าสวนนะเว้ย อาวุ้ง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 หิวข้าวไหมลูก
พี่กันนะ พี่กันนะ พี่กันนะ
โอ้ยดีใจนะคะ
หาปอกัน หา
ดีใจนะคะ
คุณมาหาปอกันมา
อาชีวุ่นอาชีวุ่น อาชีวุ่นอาชีวุ่น อะไร ไออิจฉามาทำไม ไปดูน้องดิ นี่นะคะ ดูเจ้าปอนของเรา ดีใจค่ะน้องได้กลับบ้านแล้วนะคะ เขาเรียกสีวุ่นนะคะเจ้าปอนไปก่อนเลยนะคะ ไม่ได้นะฮะ
มาผูกคอเหรอผูกคอเหมือนหุ่นเหรอ
ไปแล้ว อ่ะเข้าห้องไปเอา อ่ะ หาพ่อไป ปอนไปทำอะไรอ่ะ ไม่เล่น
ไม่เชื่อนอนอยู่เดี๋ยวไปเลี้ยง